คลิปก่อนๆผมจะบอกพี่น้องว่าเกษตรอาชีพเกษตรกรนะครับเนาะ ถ้าจะมีรายได้มีกำไรเนี่ยมันอยู่ที่การลดต้นทุนแต่เราจะไปยึดเป็นตายตัวมันก็ไม่ได้ดอก เพราะถ้าเอาแต่ลดต้นทุนแล้วไม่ยอมลงทุนอ่ะ ลดต้นทุนก็ลงทุนนี่แยกให้ออกจากกันนะครับ ลดต้นทุนคือลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็น แต่ลงทุนน่ะคือค่าใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นเอาเท่าที่จำเป็นที่สุดแล้วเราก็ทยอย ชีวิตชาวสวนบอนไซจุดเริ่มต้นสวนสามกำลังจะเปิดตำนานแล้วพี่น้อง หมดไปหกพันห้า สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับเขียวสวน Korat Bonsai Farm Kbf เช่นเคย วันนี้มาอวด ไม่ใช่อวดหรอกมานำเสนอ วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซครับ เปิดสวนสามนี่เตรียมพร้อมแล้วแท่งน้ำ สายยางเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวนสามจะหมดเท่าไหร่ ว่าใช้อะไรมั่งแต่ผมว่าตามที่บอกคลิปก่อนนะผมว่าหมื่นอัพ อันนี้ลองมา ดูก่อนว่ามีอะไรมั่ง ถังแก๊สนี่ไม่เกี่ยวเด้อเมียฝากซื้อ <laughs> ถังแก๊สนี่ไม่ได้ใช้ในการทำสวนเด้อเอามาดูกัน เป็นแท่งน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตร คือ อยากได้อยากได้พันห้าร้อยลิตรแหละงบไม่พอนี่หมดไป หกพันห้าร้อย เลยพี่น้อง นี่แค่เริ่มต้นนะนี่มีอุปกรณ์พวกทุ่นลอยข้อต่อต่างๆวาล์วกาว คือผมไม่มีความรู้ด้านนี้นะ ถึงจะเป็นคนทำสวนเจ้าของร้านเขาจัดให้แต่เขาก็ดีนะเขาจะจัดให้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเลย แบบไม่ไม่ขายสิ่งที่แบบไม่จำเป็นอันไหนที่ไม่ต้องใช้เขาก็ไม่ให้ ไม่ไม่จัดให้หรอกเจ้านี่ดีมากเลยเพราะว่าซื้อกันประจำ ปั๊ม นี่ซื้อเป็นตัวที่สาม ตัวที่สี่แหละปั๊มน้ำ นี่ คือส่วนสาม นี่เป็นปั๊มน้ำขนาดหนึ่งแรง ตัวนี้กี่บาทเนาะไม่ได้ดูบิน แต่ย้ำว่าถังแก๊สนั่นไม่เกี่ยวเด้ออันนั้นเมียเมียฝากซื้อ แต่ว่าเงินผม <laughs> หมดไปหกพันห้าเดี๋ยวลงรถหนีทางก็ก่อนพี่น้องเลย นี่เดี๋ยวมาดูกัน ชีวิตชาวสวนบอนไซจุดเริ่มต้นสวนสามกำลังจะเปิดตำนานแล้วพี่น้อง เอาลงรถมาแล้วก็ดูใหญ่เหมือนกันนะพี่น้อง แต่แท่งนี้ ยังไม่ได้ไปไว้ที่สวนสามหรอก จะเอาไว้ที่สวนหนึ่งสูงเนินสวนบ้านผมนี่ก่อน คือส่วน ถังเนี่ยผมจะไว้สำหรับผสมปุ๋ยผสมยาเลี้ยงรากเวลาจะลดเพราะว่าต้องรับมือ ตอนลูกเปิดเทอม นี่ที่จริงอยากทำมานานแล้วแหละเพราะว่าไอ้แท่งนั่นอะแท่งใหญ่พันห้าร้อยลิตรที่ผมใช้ประจำมันนะ เออมันเอาไว้สำหรับรดสวนแล้วก็ เอ่อยังไงล่ะ เอาไว้ใช้ฉุกเฉินเวลาน้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหลก็ได้เอาไว้ล้างจานเอาไว้อะไรนี่ได้แท่งหนึ่งตัวนะที่หกพันห้านี่ อ่าปั๊มหนึ่งตัว นี่ ดูแล้วนี่ทุนลอยนี่ชุดสำหรับสวนสองนะครับนี่ไอ้สวนสามที่หลังบ้านแม่ผม นี่ยังไม่ครบนะ ท่อแปดเซนข้อต่อข้องอทุ่นลอย นี่ ท่อลงแท่ง นี่ที่ผมบอกว่าซื้อประจำมันไม่ใช่พังนะแต่ว่าผมต้องใช้ปั๊มรถ อ่ามันมีสามสวนเนาะสองสวนสวนบ้านแม่สวนบ้านผม อ่าแล้วก็ อันนี้เอาไว้สำหรับสูบน้ำออกในทุนบ้าน <laughs> หน้าฝน นี่ นี่ตอนนี้หมดไปก็การซื้ออุปกรณ์เครื่องมือพวกนี้นะ หมื่นกว่าแล้ว <laughs> ดังนั้นก็ เออขอบคุณพี่น้องนะครับที่ช่วยอุดหนุนสินค้า เอ่อต้นไม้จากสวน Korat Bonsai Farm ที่มีเงินมาซื้อของพวกนี้ก็คือ เอ่อเงินจากที่พวกท่านนะครับจาก คนเล่นบอนไซหรือผู้สนใจพันไม้ต่างๆ ทำให้ผมได้มีโอกาสมาถึงวันนี้มาเปิดสวนสาม เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้แท่งแรกที่ว่าทำไม ใส่ปุ๋ยไม่ได้กัน นี่เป็นแท่งพัน ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร นี่ แต่ว่า ใช้ปั๊มขนาดครึ่งแรง ตัวใหญ่แทบเท่ากันนะพี่น้อง แต่ว่ามันใช่ครึ่งแรง คราวนี้พอซื้อสำหรับสวน สองตัวนั่นที่ซื้อใหม่อ่ะ ก็เลยอยากได้เป็นแบบเอาแรงๆเลย มันจะได้รถเซ็ตเร็วๆ เพราะประปาหมู่บ้านผมอ่ะมันมันมันไหลแบบ ตามใจฉันมากเลยกว่าจะเต็ม นี่อันนี้ คือ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไม่ได้ที่ผมต้องซื้อเอามาแท่งอีกแท่งหนึ่งอ่ะมาเปลี่ยนแผนนี่ตอนซื้อมาแล้ว คือแท่งนี้เอาไว้สำหรับเวลาน้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหล เราก็จะได้เอาไว้รดน้ำต้นไม้รดอะไร นี่ก็จะมีฝาปิดมีอะไรละ แต่นี่คุมกันฝนคือให้ช่างก็ทำให้ที่คุมอันนี้ให้ช่างเขายังไม่มีเวลา ที่จะทำให้คุมไม่ให้ฝนสาดตัวปั๊มก็เอาพลาสติกคุมแก้คัดไปก่อน คราวนี้ไอ้ปั๊มตัวเล็กที่ผมซื้อมาใหม่น่ะ ผมจะเอาไว้สำหรับ ใส่ปุ๋ยเวลาจะลดปุ๋ยคือไม้ผมมากนะพี่น้องเดี๋ยวนี้น่ะ ไม้ผมเพาะเยอะเดี๋ยวไปดูว่าทำไมถึงเพาะเยอะ นี่คือไม้ที่เตรียมพร้อมสำหรับไปลงสวนสามครับพี่น้อง เป็นเพมหน้าหลินซานกิ่งตอน อ่า แล้วก็หมากเมเปิ้ล ฝรั่งหนูฝรั่งหนูจะอยู่นู่นแดดร้อนเด้อผมไม่พาไปดูหรอก เดี๋ยววันหลังจะทำนั่น แดดร้อน คราวนี้ จะย้ายไปสวนสามหลังบ้านแม่ผม ไว้สำหรับ อย่างที่บอก เอาไปทำขนาดไก่เข้ามาได้พี่น้องเอ้ยขนาดกั้น มาทั้งไก่แม่ไก่อะไรเลย คือพวกไม้เพาะใหม่ จ้างน้องสะใภ้เพาะครับให้น้องสะใภ้ปลูกให้ จะมีหลายอย่าง เดี๋ยวทยอยไปเปิดสวนสามเดี๋ยวจะพาไปดู สวนที่จะเปิดสวนสาม คลิปนี้ไม่ได้สาระประโยชน์การนำเสนออะไรเราแค่อยากอวด <laughs> ที่มีวันนี้ได้เพราะพี่น้อง ที่ไม่ว่าจะเป็น เพื่อน Facebook เพื่อนสาย YouTube เข้ามาช่วยอุดหนุนสินค้าจากสวนผม ไม้จากสวนผม ทำให้สามารถ ขยายสวนได้ตามที่ผมคาดหวัง ตามที่ผมอยากทำมานานละ ถังที่ซื้อมาก็จะมาวางประมาณนี้แหละสำหรับใส่ปุ๋ยเดี๋ยวต้องเคลียร์ทำความสะอาด คือถ้า ไม้เยอะขนาดนี้พี่น้อง มาใส่ปุ๋ยทีละกระถางทีละถุงนะ หมดวันก็ไม่เซ็ตรวมๆแล้วเบสเซ็ตก็ ก็เกือบหมื่นกระถางนะถ้านับเล็กนับน้อยอ่ะ ทุกอย่างนะถ้านับอ่ะ ดังนั้นผมก็เลยไปปรึกษากับคนที่เขาทำเกษตร เขาก็แนะนำให้แยกถังมาอีกถังหนึ่งเวลาเราจะใส่ปุ๋ยเราก็ ละลายปุ๋ยใส่ไปในถังนั่นเลยแทงน้ำมานั่นเลย เราก็ลดเลย ละลายปุ๋ยแล้วก็ลด หรือเวลาเราจะใส่ยาเลี้ยงรากอ่ะเราก็ใช้ถังขนาด หนึ่งพัน ลิตรเนี่ย ลด พอมันหมดแล้ว เราก็ค่อยเปิดน้ำใหม่ใส่ มันจะสะดวก ดีกว่าเรามา ทำการ หยอดปุ๋ยทีละถุงทีละกระถางอย่างนั้นอ่ะไม่ทันกิน นี่เหตุผลที่ต้องลงทุนซื้อมาเพิ่ม สถานที่ที่ จะเปิดเป็นสวนสามหลังบ้านแม่ผม ก็พ่อพ่อผมเป็นคนทำความสะอาดให้ ทำความสะอาดให้แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะพี่น้อง วันนี้วันหยุดผม นี่ยายอ่านหนังสือนี่ยาย ไปดูสวนสาม หลังบ้านแม่ผม ลกๆหน่อยเด้อพี่น้องเลย นี่ คือโดน โดนน้องเขยยึด โดนน้องเขยยึดเป็นนี่ฟาร์มไก่ชน เพราะว่าผมยกเลิกไปแล้ว นี่ที่เคยพามาดูมานานแล้วแหละ อุ้ยอุ้ยตก เนี่ย คือ น้ำมันท่วมนี่พ่อมาฟันป่าให้แล้วครับเนี่ย พ่อมาทำความสะอาดให้พร้อมแล้ว เพราะว่าบอกพ่อว่าเดี๋ยวจะย้ายไม้มา คราวนี้ไม้ที่เอามานี่มันคือ ไม้ที่ใหญ่แล้วแหละไม้แข็งแรงแล้วพวกต้นไทรต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวทำการฟันออก ก็ที่ไม่กว้างเท่าไหร่แล้วก็ ถ้าทั้งหมดนี่ก็น่าจะไม่ถึงงานนะพี่น้องแต่ก็น่าจะปลูกได้เยอะอยู่ ก็จะเอาพวกมะขามพวกอะไรมา นี่พ่อมาทำความสะอาดให้ แต่พ่อเป็นคนไม่ชอบออกกล้องเลย เลยหลายบางคนถามมาว่าไม่ไม่เห็นพ่อสักที พ่อแกไม่ค่อยชอบออกกล้อง นี่ต้นเอม เอมไต้หวัน ได้เมล็ดมาจากไต้หวันเมื่อหลายปีแล้ว เพาะเมล็ดนั่นเนี่ย ไม้ที่โต๊ะข้างที่จริงแล้วมันก็คืออดีตสวนสองของผมนั่นแหละ อันนั้นใครใครมากั้นเล้าไก่นั่น นี่ ผมก็จะวางอย่างนี้เลย วางไว้สำหรับ อ่า นี่ คือเอาพวกมะขาม มานี่กั้นไก่ อย่างที่บอกอ่ะหมื่นอัพขึ้นอ่ะ นี่ถ้ากั้นตะข่ายเพิ่มเยอะก็ รวมๆแล้วน่าจะตกรวมสองหมื่นพี่น้องเลย <laughs> พอฟันให้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่สะอาดเรียบร้อยดีแล้ว แต่ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ เนี่ยจะวางไปนี่แหละครับเอาต้นไก่ต้นอะไรออก เอามะขามมาลงมาวางมันจะได้โตเร็วทำขนาด นี่ เห็นไหมนี่นี่อันนี้อันนี้ไม่ได้เอาออกแต่เอาออก นี่เป็นฟาร์มไก่ชนน้องเขย <laughs> ซุ่มไก่ชน แต่อยู่ด้วยกันได้ ถึงจะเลี้ยงไก่ชนก็เพราะว่าไม้ที่เอามามันเป็นไม้ใหญ่แล้ว เป็นไม้ที่ แข็งแรงแล้วเราอยู่ในกระถางเดี๋ยวผมก็จะทำการยังไงต่อไปก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการปลูกในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง ว่าจะปลูกแบบไหนเลี้ยงยังไง นี่สวนสามอันนี้พามาเปิดตัวก่อน พามาดูพามาแนะนำ จะได้ มีสินค้ารองรับ เพราะว่าตั้งแต่ทำไอ้ YouTube นะครับพี่น้อง ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากเลยจากหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็น คนที่กำลังฮัดเล่นคนที่กำลังสนใจอยาก ทำสวนบอนไซอยากลองเลี้ยง ก็ได้รับ ความสนใจมาก คราวนี้ก็มีคนเข้ามาดูงานมาขอ ดู คำปรึกษาวิธีการเลี้ยงอะไรก็หลายท่านเนาะแต่ผมอะไม่กล้าที่จะขออนุญาตเขาถ่าย คือที่เข้ามากันนะครับเนาะบางทีก็มาเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ย บางครั้งก็ เกรงใจด้วยความที่ยังไม่สนิทแต่ถ้าวันไหนเพื่อนสนิทมานี่เดี๋ยวผมจะพามาดู <laughs> หนวดเขาเฟิร์มอยู่ถือสาเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้นี่ยุ่งกับการ ขยายสวนคืออยากทำเพราะว่าอยากให้มันได้ ตามฝันเลยเพราะว่าเราต้อง ยอมลงทุนหน่อยนึง คลิปก่อนๆผมจะบอกพี่น้องว่าเกษตรอาชีพเกษตรกรนะครับเนาะ ถ้าจะมีรายได้มีกำไรเนี่ยมันอยู่ที่การลดต้นทุนแต่เราจะไปยึดเป็นตายตัวมันก็ไม่ได้ดอก เพราะถ้าเอาแต่ลดต้นทุนแล้วไม่ยอมลงทุนอ่ะ ลดต้นทุนก็ลงทุนนี่แยกให้ออกจากกันนะครับ ลดต้นทุนคือลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็น แต่ลงทุนน่ะคือค่าใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นเอาเท่าที่จำเป็นที่สุดแล้วเราก็ทยอย อย่างที่ผมซื้อแท่งซื้อถังซื้อสายยางอะไรมาอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งจำเป็น เพราะว่า ถ้าเราไม่ซื้อนะ ไม่ไม่ลงทุนอ่ะใช้น้ำประปาหมู่บ้านอ่ะลดหมดวันก็ไม่เสีย เราก็เพื่ออำนวยความสะดวกเราเป็นเป็นการซื้อเวลาไปด้วยลงทุนครั้งหนึ่งแต่เราหากินได้ยาวนี่คือคำว่าลงทุน ส่วนไอ้ลดต้นทุนนะคือสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็น นั่นแหละอาชีพเกษตรกรมันถึงจะอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็ มานำเสนอเป็นคลิปแบบ ยังไม่ได้สาระเดี๋ยวคลิปต่อไป จะมาทำการปลูกทำอะไรจะมาติดตามกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูครับ มาชมวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซอันนี้ เปิดตัว แนะนำส่วนสามก่อนเดี๋ยวทำเซตเมื่อไรเริ่มลงมือเมื่อไรจะมาทำเป็นคลิปนำเสนอต่อไปนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตาม ชมช่องเล็กๆส่วนเล็กๆของผมนะครับฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับว่าอยากให้นำเสนอแบบไหนอะไรยังไง ติติงแนะนำได้ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ซื้อตะข่ายกันอีก ก็สายยาง ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าอีกประมาณ สามสี่ พันรวมแล้วนะถ้าลงสวนสามนี่นะ สองหมื่น